สอนวาดวินสโมคเรจู จากเรื่องวันพีช by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหน้าก่อนค่ะ วาดวงรีลงมาแบบนี้ ขีดเส้นตรงยาว จากนั้นขีดเส้นแนวตา จมูก และปากนะคะ จากนั้นวาดคิ้วม้วนๆ สัญลักษณ์ของตระกูลวินสโมคค่ะ และดวงตา จากนั้นวาดจมูกลงมานะคะ อาจจะต้องขยับปากลงนิดหน่อยนะ เพราะว่าน่าจะได้ไม่สั้นเกินค่ะ เธอจะชอบทำผมปิดตามาข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ เป็นผมสั้นนะคะ เนี่ยค่ะ จะผมสั้นลอนๆนิดนึงค่ะ แล้วก็วาดปากเล็กๆตรงนี้นะคะ ทีนี้วาดโครงหน้าค่ะ วาดคางและส่วนกรามมาแบบนี้ จากนั้นก็วาดผมนะคะ และผมอีกด้านเนี่ยค่ะ จะมาด้านนี้นิดนึงค่ะ แล้วก็จะทิ้งปลอยผมไว้ แล้วก็จะมีตัวคาดผมนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นใบหูค่ะ แล้วก็วาดผมส่วนที่เหลือก็จะโค้งมา แล้วก็ไปงอนอย่างนี้ค่ะ จากนั้นวาดลำคอนะคะ ตัวผมก็จะไป ผิวๆงอนๆออกมาแบบนี้ค่ะ ทีนี้จะมีตัวเสื้อนะคะ คอเสื้อจะตั้งขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมีระบายอยู่ข้างบนนะคะ และเติมปลายผมเล็กน้อยด้านนั้นค่ะ จากนั้นตรงนี้จะเป็นโบนะคะ โบที่ประดับตรงคอเสื้อค่ะ แล้วก็นี้จะมีตัวผ้า พลิ้วๆทิ้งลงมานะคะ จากโบค่ะ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมนะคะ เนื่องจากเธอมีตำแหน่งเป็นองค์หญิงแห่งราชอาณาจักรเจอร์มาค่ะ เป็นลูกสาวคนเดียวของตระกูลวินสโมกนะคะ แล้วก็เป็นพี่ใหญ่สุดของ ตระกูลวินสโมกค่ะ และเป็นพี่สาวของซันจิด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวกระดุมแล้วก็มีเส้นเชือกนะคะ ห้อยโยงมาเป็นตัวเชือกทองค่ะ จากนั้นก็วาดในส่วนผ้าคลุมด้านนั้น แล้วก็ช่วงอกนะคะ มาประมาณนี้ ตัวตรงกลางเสื้อจะเป็นระบายตกแต่งชุดนะคะ เรามาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำแทนได้นะคะ ก็วาดตามเส้นร่างของเราได้เลยค่ะ มารู้จักวินสโมคเรจูกันนะคะ วินสโมคเรจู มีฉายาว่าเจลม่าวินสโมคไรจู หรือ พอยซั่นพิงค์ นะคะ ชื่นชอบในการใช้พิษค่ะ และเธอยังเป็นผู้ที่ใช้พิษชมพูได้อย่างเชี่ยวชาญนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมก็จะเป็นเน้นสีชมพูไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นพันธมิตรกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางด้วยนะคะ สำหรับประวัติอื่นๆ ถ้าใครอยากรู้จักเรจูเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ลองไปดู anime หรืออ่านมังงะได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ ตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากถมดำก็แยกไประบายสีได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวินสโมคเรจูของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะ